ครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับในส่วนของการแต่งกายนะคะ อย่างที่บอกว่าเกณฑ์การให้คะแนนในวันนี้นะคะ เป็นชุดไทยเรือนต้นผ้าฝ้ายสวยงามนะคะ แล้วก็ทรงผมนะคะ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นทรงผมทรงฟาร่าหรือว่าตามความเหมาะสมได้เลยนะคะ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
โอ้โหดูน้องๆแต่ละท่านนะคะ แอบตื่นเต้นแทนน้องๆด้วยนะคะ
ใช่ครับโอ้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า 12 สาวงามของเรา ทั้งหมดเนี้ย ใครกันจะได้เข้ารอบ
5 คนสุดท้าย
5 คนสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เรา ได้ผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายแล้วจะยังไงต่อครับ
ก็จะมีการตอบคำถามค่ะ
ตอบคำถามเสร็จแล้วยังไงต่อครับ
ค่ะ ก็จะตัดสินนะคะ 3 ท่านแล้วที่ได้รับรางวัล
ใช่ครับ ก็คือเราจะประกาศผล 3 คนก่อนไหมครับ หมายถึงว่าพอเราได้ 5 คนสุดท้ายแล้ว เราก็จะประกาศ 3 คนสุดท้ายหรือว่าประกาศเลย ประกาศเลยใช่ไหม
ยังค่ะ ต้องตอบคำถามก่อน
อ๋อ คือหมายความว่า 5 คนเนี่ย 5 คนนะครับ ก็ขึ้นมาบนเวที
เข้ามาแล้วปุ๊บตอบคำถาม
แล้วก็ไปคัดอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มายืนกัน 5 คนสุดท้าย แล้วก็เพื่อที่จะได้รับรางวัลที่ 3 ที่ 2 ที่ 1 ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่แล้วค่ะ
โอเค ตามนี้ เป็น
โอเค
อันว่าเข้าใจกัน
ค่ะ เดี๋ยวเราจะอยู่มุมไหนกันดีคุณอั้น
<laughs> อะไรนะฮะ
เราจะอยู่ตรงไหนกันดี ไม่ให้บังน้องๆ เราอยู่โพเดียมเหมือนเดิมดีกว่าไหม
โอเค นะฮะ เดี๋ยวเราไปยืนอยู่ตรงโพเดียมอย่างเดิมนะฮะ
แอบตื่นเต้นแทนนะคะสำหรับรางวัลแรกนะคะที่เราจะมอบนะคะสำหรับในรอบนี้นะคะเป็นการมอบรางวัลชุดแต่งกายงดงามนะคะ ให้ทุกท่านนั้นได้ชมกันก่อนนะคะ พิจารณาดีๆว่าเอ๊ะหมายเลขไหนนะที่ชุดสวยสะดุดตานะคะ
ว่าจะเข้าตากรรมการนะฮะ
แต่สวยทุกคนเลยเนาะคุณอั้นเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าชุดไทยเรือนต้นเนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะครับในการแต่งกายแบบพระราชนิยมสมัยใหม่นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งชุดที่สมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยได้ออกแบบไว้ด้วย แล้วก็ได้ทรงแบบว่าใส่ให้เป็นตัวอย่างกับประชาชนชาวไทยทุกท่านนะฮะเราก็ควรอนุรักษ์กันไว้ว่าผ้าไทยของเรา แล้วก็การแต่งกายแบบไทยของเราตรงนี้เนี่ยมันสวยงามมากๆ แล้วก็ต่างชาติเนี่ยชื่นชอบมาก ไม่ว่าจะเป็นผ้าไทยต่างๆ หรือว่าเป็นผ้าไหมอะไรอย่างนี้นะฮะครับผม
ค่ะและในลำดับนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณแก้วตามระยงนะคะท่านเลขา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ขึ้นด้านบนเวทีนะคะเพื่อที่จะได้มอบรางวัลชุดแต่งกายงดงามขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ คนมอบก็สวยนะคะ
สวยนะฮะ ได้ไหมครับโอเคครับได้นะฮะ
แต่ตื่นเต้นแทนน้องๆนะคะ เราจะประกาศกันเลยนะคะ คุณอั้นคะ
ผู้เชิญรางวัลนะฮะ อ๋อรางวัลเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ครับประกาศได้เลยครับ
คุณอั้นประกาศเลย
เราจะทำการประกาศรางวัล ผู้ที่ได้รับรางวัลพิเศษการแต่งกายงามนะครับ
ค่ะ ได้แก่หมายเลข หมายเลขอะไรคะ หมายเลข หมายเลข หมายเลขอะไรนะคะ หมายเลข2ค่ะ
ขอแสดงความยินดีสาวงามหมายเลข2นะครับ นางสาวอาริสลาบุญทาสินนะครับ จากอบต.หนองนมวัวนะครับส่งเข้าประกวดได้รับรางวัลแต่งกายงามในวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่านะคะ เป็นอีกหนึ่งรางวัลนะคะ เป็นรางวัลแรกเลยนะคะ ที่เราแจกกันในวัน
21,000 คะแนนครับขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข 6 ของเราด้วยนะครับ
ค่ะซึ่งได้รับนะคะสำหรับในส่วนของสายสะพายและถ้วยรางวัลค่ะพร้อมกับเงินสดนะคะมูลค่า 5,000 บาทนะคะ
เรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นรางวัลที่
ตื่นเต้นนะ
<laughs> เป็นรางวัลที่ทรงคุณค่านะได้เพราะว่าได้บุญด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะ สำหรับกองทุนคนรัดยาวไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังก็เป็นอีกหนึ่งกองทุนดีๆนะครับที่ได้สนับสนุนในเรื่องของถุงยังชีพให้กับผู้ที่ยากไร้รวมถึงแพมเพิร์สนะครับผ้าอนามัยสำหรับผู้ใหญ่ตรงนี้มอบให้กับผู้สูงอายุที่ป่วยติดเตียงหรือว่า ผู้ที่ต้องการใช้เพราะว่าแพมเพิร์สเนี่ยห่อหนึ่งก็แพงมากๆเลยนะฮะ
ใช่นะคะอย่างที่บอกค่ะว่ารายได้ทั้งหมดนะคะนำเข้าไปในส่วนของ ลาดยาวไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ แสดงความยินดีกับน้องด้วยนะคะหมายเลข6นะคะน้องโดนัท
ครับขอขอบคุณขอบพระคุณนะครับท่านนายอำเภอของเรานะครับได้ที่ได้ขึ้นมามอบรางวัลนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับท่านนายอำเภออีกสักหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับ เอาละ
เอาละค่ะ
<laughs> ขออนุญาตไปยืนฝั่งนู้น
ทำไมคะ
ฮะ
คุณมาอยู่กับดิฉันดีกว่า
กลัวจะมองไม่เห็นอยู่คนละฝั่งกันไง เนาะขออนุญาตยืนฝั่งนี้นะฮะ เดี๋ยวเรา
ตื่นเต้นเลยตื่นเต้นเลย
จะมาลุ้นกันนะครับว่าสาวงามทั้ง 12 หมายเลขเนี่ยใครจะได้เข้าสู่ในรอบ 5 คนสุดท้ายของเรานะครับหลังจากนั้นเราจะทำการตอบคำถามนะครับ
ค่ะดูสิว่านะคะจะตรงใจ ใครหลายๆคนไหมนะคะที่วันนี้มาร่วมเชียร์กันนะคะ
กองเชียร์พร้อมไหมฮะ กองเชียร์พร้อมไหมเอ่ย <laughs> โอเค นั้นเราจะประกาศผู้ผ่านเข้ารอบท่านแรกนะครับ
ได้แก่หมายเลขอะไรดีคะ
หมายเลขอะไรครับ
ท่านแรกหมายเลขอะไรเอ่ย หมายเลขแรกได้แก่หมายเลข 7 ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข7ครับ ผ่านเข้ารอบ 5 คนสุดท้ายเป็นท่านแรกนะครับ
จากอบต.มาบแกนะคะ ท่านแรกที่ผ่านเข้ารอบ 5 คนสุดท้าย นะคะนางสาวณัชชานันท์สิงโตทองหรือว่าน้องบีมนั่นเองนะคะ โหตื่นเต้นเข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับ
เหลืออีก4คนสุดท้าย
5 ลำดับนะคะที่จะได้ผ่านเข้ารอบไปนะคะ เรามาร่วมลุ้นนะคะสำหรับผู้ผ่านเข้ารอบท่านที่2ค่ะ สำหรับผู้ที่ผ่านเข้ารอบลำดับที่2ได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรเอ่ย
หมายเลข 2ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข2ครับ
น้องแก้มนะคะนางสาวอริสราบุญทาสินค่ะจากอบต.น้องนมวัว
ผ่านเข้ารอบ ผ่านเข้ารอบ5คนสุดท้ายเป็นอันดับที่2นะครับ
ตื่นเต้นแทนน้องๆนะคะ
ตื่นเต้นมากๆฮะ
และสำหรับผู้เข้ารอบลำดับที่3ได้แก่
คนที่3คือหมายเลขไหนครับ
หมายเลขไหนคะ ชูมือให้หน่อยได้ไหมหมายเลขไหนเอ่ย หมายเลข หมายเลข หมายเลข9ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข9ครับที่ผ่านเข้ารอบ5 คนสุดท้ายในอันดับ 3
น้องผักบุ้งนะคะสกุลตลาแพรนามนะคะจากอบต.วังม้าค่ะ สามท่านแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ผ่านคัดเลือกนะคะ
เหลือที่ว่าง
5 ท่าน
อีกแค่2ที่เท่านั้นนะครับ
และผู้ที่ผ่านเข้ารอบนะคะลำดับที่ 4 ได้แก่ หมายเลข
หมายเลขอะไรเอ่ย
หมายเลข หมายเลข 12 ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 12 ครับ
น้องโดนัทนะ
ผ่านเข้ารอบ เป็นคนที่
น้
4
องโดนัทค่ะ นางสาวณัฐธิดานาไทย จากอบต.ลาดยาวค่ะ
เหลือเพียงอีกหนึ่งที่ว่างเท่านั้นนะครับ
ตอนนี้ดิฉันรู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้ว
ที่ไม่กล้าไปยืนตรงนั้นเพราะว่าตื่นเต้น <laughs> ไม่อยากเห็นผลก่อนนะ
แล้วทิ้งกันเลย
ละทิ้งกันเลยนะ
และสำหรับผู้ที่เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายลำดับสุดท้ายนะคะได้แก่หมายเลข
สุดท้ายหมายเลขอะไรเอ่ย
หมายเลขอะไรคะ หมายเลขอะไรเอ่ย หมายเลข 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 4 ค่ะ
หมายเลข 4 นะครับ
หมายเลข 4 นะคะน้องแพทค่ะนางสาวชยาดาสิงห์จตุรัสนะคะจากอบต.น้องยาวค่ะ
และนี่ก็คือผู้ผ่านเข้ารอบ 5 คนสุดท้ายของเรานั่นเองนะครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทางด้านหลังที่ไม่ผ่านเข้ารอบในวันนี้ด้วยนะครับเชื่อว่าปีหน้าน้องๆจะได้กลับมาร่วมใหม่เนาะวันนี้ปีนี้เรามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันนะฮะให้น้องๆแถวหลังนะครับได้ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยทางด้านล่างนะครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอาล่ะค่ะคุณอั้นนะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่าเวทีแห่งนี้เป็นเวทีก้าวแรกของหลายๆท่านนะคะอย่างที่บอกว่า เวทีนี้เป็นเวทีแรก
ใช่ฮะ
ของน้องๆนะคะที่เข้ามาประกวดนะคะ
น้องๆก็บอกว่าแต่ละคน เนี่ยก็เพิ่งมาประกวดปีนี้เป็นครั้งแรกเท่านั้นนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ
ใช่เพราะฉะนั้นเวทีนี้ไม่ใช่เวทีที่สิ้นสุดที่น้องจะต้องหมดกำลังใจในการก้าวไปข้างหน้าในสายเวทีการประกวดนางงามนะฮะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่เปิดโอกาสเปิดประสบการณ์ให้กับน้องๆทุกๆท่านเลยนะครับ น้องๆเดี๋ยวขยับมาหน่อยนะให้มันกึ่งกลางเวทีนิดหนึ่งนะครับ เรียงหน่อยเรียงหมายเลขหน่อยละกันนะครับหมายเลข4หมายเลข2ก่อนนะครับเรียงก่อนนะครับหมายเลข2หมายเลข4แล้วก็หมายเลข7หมายเลข9และหมายเลข12นะครับโอเค
เอาละค่ะ
และนี่